เมื่ออายุมากขึ้น ผู้สูงอายุจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งร่างกาย ภาวะอารมณ์ และบุคลิกภาพ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว มีสาเหตุมาจากปัจจัยมากมาย ทั้งระดับฮอร์โมน ปัญหาด้านสุขภาพจิต เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล บางคนอาจมีภาวะโรคซึมเศร้าแฝงอยู่อย่างไม่รู้ตัว ผู้ดูแลและคนใกล้ชิด จึงต้องหมั่นคอยสังเกตพฤติกรรมและการแสดงออก ว่ามีสัญญาณเตือนปัญหาด้านสุขภาพจิตเกิดขึ้นแล้วหรือยัง ฮาวทู สมองใสใจสบาย อี พี นี้ ชวนมาหาความรู้เรื่องสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ จากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัย หัวหน้าศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม และจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านผู้สูงอายุ จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และผู้ร่วมก่อตั้งชมรมสมองใสใจสบายค่ะ
อันแรกเลยก็คือมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายด้วยอายุที่มากขึ้นก็จะเริ่มเริ่มมีโรคประจำตัวเพิ่มขึ้นอันที่เจอได้บ่อยๆก็คือเรื่องของความดันไขมันเบาหวานนะครับ โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับหรือว่าปวดโน่นปวดนี่ปวดนั่นการมีโรคประจำตัวก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องเหมือนจะต้องเข้าไปรับการรักษากินยานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสมองก็มีความเสื่อมถอยตามวัยนะครับเพราะนั้นผู้สูงวัยก็จะมีความช้านะครับแล้วก็มีความไม่ยืดหยุ่นในความความคิดต่างๆนะครับรวมถึงมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของสมอง ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยกระตุ้นต่างๆที่มาจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะครับอันที่สำคัญมากก็คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเข้าสู่วัยเกษียณนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ สถานภาพในการทางสังคมนะครับในเรื่องของอาชีพการงานที่เมื่อก่อนมีงานประจำเวลาเกษียณแล้วก็อาจจะไม่ได้วางแผนไว้อาจจะไม่มีงานประจำนะครับก็ทำให้ว่างงานต่อมาพอไม่ได้ทำงานก็จะกลายเป็นว่าสังคมก็จะมีขนาดเล็กลงนอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทาง สังคมต่างๆปัจจุบันเราคงต้องยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยรวดเร็วมากวิถีชีวิตต่างๆก็เปลี่ยนไปมากบางครั้งมันทำให้เราเนี่ยห่างไกลในเรื่องของจิตใจกันมากขึ้นบางทีอยู่ห้องติดกันในคอนโดเนี่ยแทบจะไม่รู้จักกันเลยซึ่งต่างกับสมัยก่อนที่บางคนผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เป็นบ้านตัวเองมีเพื่อนบ้านมีชุมชนรู้จักกันดีแล้วก็แน่นอนการที่ไม่ได้ทำงานก็ทำให้คนสูงอายุเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเศรษฐฐานะ จะใช้จ่ายจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องระแวดระวังพอสมควรในการใช้เงินนะครับ แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยโลกก็เปลี่ยนไปเยอะเนาะไม่ว่าจะเรื่องของโลกร้อนนะครับเรื่องมลพิษต่างๆนะครับโรคอุบัติใหม่เรื่องสงครามนะครับเรื่องแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติดูเหมือนมันมาถี่ขึ้น นะครับ จะเห็นว่าสิ่งคุกคามต่างๆในสภาพแวดล้อมทั่วๆไปเนี่ยมันส่งกระทบส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ความเสื่อมถอยความสามารถของสมองก็ดูเหมือนจะน้อยกว่าเดิม ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยรับมือเรื่องต่างๆในชีวิตได้น้อยลง ปรับตัวได้ยากขึ้น มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาทางสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นครับ ถ้ายังอายุไม่มากอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ สมัยตอนที่เราอายุน้อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนสูงอายุเนี่ยชอบบ่น ว่า เอ๊ะ ทำไมต้องกินยาเยอะนะครับ ทำไมเรามันเรื่องนู้นเรื่องนี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ สำหรับคนที่อายุน้อยรู้สึกว่า ทำไมต้องบ่นด้วย นะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ย ก็คงไม่สำเนียกหรอกครับว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นนะมีผลกับเรื่องของความมั่นใจ มีผลกับเรื่องของความรู้สึกที่ดีกับตัวเองเนี่ยนะครับ เพราะว่า หลายๆคนเวลาที่เสื่อมถอยลงเนี่ย สมรรถภาพทางกายมันไม่เหมือนเดิม ความคิดความอ่านก็ไม่ว่องไวเหมือนเดิม คนทั่วๆไปก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่เลยครับ ผู้สูงอายุรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุกคามจิตใจมาก ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่อาจจะไม่ผู้สูงวัยเนี่ยนะครับ ดูแลผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่า มันเป็นความกังวลนะครับ ซึ่งความกังวลนั้นมีที่มาที่ไป และมันเป็นความกังวลที่สมเหตุสมผล แล้วเราควรจะรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจครับ ผู้สูงอายุเนี่ยแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของสถานภาพทางสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่อย่างหนึ่งก็คือตัวตนของผู้สูงอายุยังคงเหมือนเดิมนะครับ ควรจะเข้าใจในเรื่องนี้ และยังให้ความเคารพกับผู้สูงอายุคนนั้นว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นใครบางคน มีความสามารถนะครับ มีความต้องการเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะเน้นที่เรื่องของการสื่อสารที่ดีนะครับสื่อสารให้เข้าอกเข้าใจกันใช้คำพูดที่ซอฟต์นะครับ บางทีเนี่ยผู้สูงอายุทำอะไรช้า คิดอะไรช้า ใช้เหตุผลเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ บางครั้งเราจะไปพูดวิจารณ์นะครับ ไปตำหนิว่าเออทำไมไม่คิดอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ยังคิดเหมือนเดิมอยู่เลย ยังเป็นไดโนเสาร์อยู่เลยอย่างเงี้ย จะเป็นการคล้ายๆกับเป็นการตำหนินะครับ หรือเป็นการเหยียดผู้สูงอายุ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องปรับในเรื่องของวิธีการพูดจาสื่อสารนะครับโดยเน้นที่เรื่องของความใส่ใจความเข้าใจและการให้ความเคารพนะครับ อันต่อไปก็คือควรจะมีแนวทางในการจัดทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันงานอดิเรกนะครับให้กับผู้สูงอายุนะครับ ถ้าผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทำแต่งานไม่เคยทำอะไรเลย พอเกษียณแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไร พอไม่ได้ทำอะไรก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มีคุณค่านะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยผู้ดูแลหรือคนในครอบครัวเนี่ยต้องร่วมกันสร้างกิจวัตร แม้ว่าหลายๆ คนอาจจะไม่มีเวลานะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาที่มากอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ แต่คุณภาพของสิ่งที่ทำร่วมกันมากกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อันต่อไปก็คือสังเกตนะครับ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้เข้าสังคม โดยที่อาจจะทำกับคนในครอบครัวนะครับ อาจจะไปวัดไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมญาติ ไปหาเพื่อนฝูง ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุคนนั้นออกจากบ้าน แล้วถ้าหากว่าผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร บางทีลูกหลานอยู่ไกล คนที่ดูแลก็อยู่ไกล บางทีอาจจะต้องสอนให้เข้าถึงเทคโนโลยี ในการที่จะโอเคนะ พูดคุยกันผ่านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอล Zoom meeting ต่างๆ ถ้าทำได้นะครับ อันต่อไปก็คือสังเกตพฤติกรรมนะครับ อารมณ์ของผู้สูงอายุ มันอาจจะส่อหรือสื่อถึงอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอาจจะต้องถามไถ่แล้วก็พยายามให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็นเท่าที่ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยจะยอมให้เราเข้าไปช่วยได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือผู้สูงอายุที่อายุมากขึ้นก็จะมีโรคประจำตัว ดังนั้นเนี่ยทำไงเนี่ยคนที่ดูแลจะมีบทบาทช่วยเหลือดูแลในเรื่องของโรคประจำตัว กินยาเป็นยังไง เอ๊ะไปเจอหมออีกทีเมื่อไหร่ จะให้ไปเป็นเพื่อนหรือเปล่า จะไปส่งไปรับดีไหมนะครับ ดูเรื่องของการกินอาหารว่าดูกินอาหารได้ดีไหม ดูแลเรื่องการนอน แล้วที่สำคัญที่สุด ผู้ดูแลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยครับ ปัญหาที่พบมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือปัญหาการนอน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเกษียณแล้ว มีอายุมากขึ้น อยากจะนอนเยอะๆ แต่มันตรงข้ามกับธรรมชาตินะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยมีเวลานอนเยอะก็จริงนะครับ แต่คุณภาพการนอนแย่ลง อันที่สองที่เจอได้บ่อยก็คือเรื่องของอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์ซึมเศร้าในคนสูงอายุนะครับ อันนี้เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลย คนสูงอายุคนนั้นเนี่ยมักจะรู้สึกว่าตัวเองเซ็งและความสุขในชีวิตหายไป หลายๆคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า และรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระกับคนอื่นนะครับ แล้วจะตามมาด้วยอาการเรื่องอื่นด้วยเช่น ปัญหาการนอน นอนไม่หลับ บางคนก็มีเบื่ออาหาร กินข้าวไม่ได้ น้ำหนักลดนะครับ ทำอะไรนิดหน่อยก็ก็เหนื่อยก็เพลียแล้ว แล้วสุดท้ายก็คือ ถ้าผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยเคยทำอะไรเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วทำน้อยลง หรือไม่ทำสิ่งนั้นเนี่ย นี่เป็นข้อสังเกตนะครับ อาจจะเกิดจากโรคประจำตัวที่เกิดขึ้นใหม่ เกิดจากอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เซ็ง ไม่มีอารมณ์อยากจะทำกิจวัตรนั้น หรือเกิดจากความเสื่อมถอยของสมอง ก็มีข้อสังเกตอยู่หลายอย่างนะครับ อันแรกเลยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่เราพบว่าผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดเจน ในทิศทางที่อาจจะซึมลง หรืออารมณ์หงุดหงิดเกรี้ยวกราดมากขึ้นนะครับ เป็นคนโมโหร้ายมากขึ้น จากเดิมที่ไม่เคยเป็น อันนี้เป็นข้อสังเกตว่าน่าจะมีปัญหาบางอย่างทางอารมณ์นะครับ อันที่สองก็คือ เอ่อไม่ทำกิจวัตรที่เคยทำเป็นประจำ นะครับ อันที่สามก็คือมีบุคลิกภาพเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเลยนะครับ เดิมเป็นคนใจดี เป็นคนออบอ้อมอารี เอ๊ะ พออายุมากขึ้นเนี่ยทำไมกลายเป็นคนที่เหมือนไม่สนใจคนอื่น สนใจแต่ความสุขของตัวเอง ดูบางคนก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือถ้าคนนั้นเนี่ยมีความสามารถสมองเปลี่ยนไปชัดเจน เช่น บางคนเริ่มต้นจากการคิดการตัดสินใจที่แปลกๆนะครับ บางทีไปทำพฤติกรรมเสี่ยงๆ โดยที่เมื่อก่อนไม่เคยทำนะครับ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องความจำนะครับ เราจะเห็นได้ว่าคนแก่บางคนเนี่ย คนสูงบางคนเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องเช่น พูดซ้ำ ถามซ้ำๆ โดยที่จำไม่ได้ว่าทำไปแล้ว หาของไม่เจอของหายบ่อยนะครับ หลงทางในสถานที่ที่อาจจะแรกๆอาจจะไม่คุ้นเคย ต่อมาแม้กระทั่งในที่ที่คุ้นเคยที่เคยไปก็หลงทาง อันนี้เป็นพฤติกรรมต่างๆที่ควรจะใส่ใจแล้วก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ต้องยอมรับว่าในผู้สูงอายุหลายๆคนเนี่ย ก็ทำใจไม่ได้นะครับที่ต้องไปพบจิตแพทย์นะครับ ดังนั้นก็จะต้องมีเทคนิคครับที่ไม่หยิบยกในเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอาการทางสุขภาพจิตมาเป็นอาการนำนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคน มีปัญหาเรื่องซึมเศร้า ก็อาจจะมีปัญหาเช่นนอนไม่ได้ กินข้าวไม่ได้น้ำหนักลด นะครับ เราต้องพยายามรับฟังก่อนนะครับว่าผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยมีความกังวลใจหนักใจในปัญหาต่างๆในร่างกายตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ให้ความเห็นอกเห็นใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจเวลาพูดก็ต้องใช้คำพูดที่อ่อนโยนนิดหนึ่งครับ เช่นจริงๆแล้วผู้สูงอายุคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความจำถามซ้ำๆนะครับ เราคงไม่ไปบอกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ดูแม่ถามบ่อยจังความจำเสื่อมหรือเปล่า เป็นโรคสมองเสื่อมไหมไปหาหมอไหมอย่างเงี้ย ถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีผู้สูงอายุก็ไม่ไปแล้วครับ ก็อาจจะต้องฟังก่อน แล้วก็ให้คำพูดที่ อ่อนโยนนิดนึงว่า เอ๊ะ ดูช่วงนี้เหมือนว่าแม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความคิดเนาะ เอ๊ะ มีปัญหาเรื่องนอนไม่น่านอนไม่หลับ หลับไม่ดีหรือเปล่า ทำให้บางทีคิดอะไรไม่ออก หยิบยกประเด็นขึ้นมาให้ผู้สูงอายุคนนั้นเห็นก่อนนะครับ แล้วเวลาจะพาไปหาหมอเนี่ย พยายามเลี่ยงคำว่าไปพบจิตแพทย์ เช่น ไปหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องการนอนไหม ไปหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญในเรื่องของสมองไหม เราอาจจะเลี่ยงไปใช้คำอื่นนะครับ เวลาจะพาไปเนี่ยอาจจะต้องหาประเด็นนำก่อน อย่าพยายามนำเรื่องของอารมณ์เป็นเป็นอาการนำที่เราเห็นชัดเจนว่าผู้สูงอายุคนนี้เนี่ยเครียด มีปัญหาเรื่องซึมเศร้า เราอาจจะไม่หยิบเรื่องนี้เป็นประเด็นนำแล้วก็เลือกเวลาที่เหมาะสมนะครับควรจะเป็นเวลาที่กำลังสบายอกสบายใจควรจะคุยกันตอนไหนครับคุยกันตอนที่กินข้าวเสร็จแล้วกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่และในบางครั้งเนี่ยเราพยายามหมดแล้วไม่สำเร็จนะครับ คนสูงอายุบางคนเนี่ยเขาจะมีหมอประจำตัวเขา แล้วบางครั้งคุณหมอประจำตัวที่ดูแลอยู่มีโรคประจำตัวบางอย่างเนี่ย คนไข้ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยจะเชื่อคุณหมอคนนี้มากเลยคุณหมอคนนี้พูดอะไรก็เชื่อหมดเลยนะครับอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอคนนั้นบอกว่าเอ๊ะดูคุณแม่เนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพจิตนะครับอยากให้คุณหมอเนี่ยลองคุยกับคุณแม่ดูว่ามีไหมแล้วให้คุณหมอช่วยส่งต่อได้ไหมแล้วก็บอกให้คุณหมอช่วยบอกคุณแม่บอกว่าเนี่ยดูจะมีปัญหาเรื่องการนอนนะหมอไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เดี๋ยวจะส่งไปปรึกษาหมอที่เขาดูแลเรื่องนี้ได้ดีแล้วเวลาพี่ไปหาหมอก็พยายามเลี่ยงคำว่าไปรักษาแต่ให้บอกว่าเนี่ยจะพาไปให้คุณหมอคนนี้ดูแลในเรื่องปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นนะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสทำให้ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยมีโอกาสยอมรับในการที่จะไปพบจิตแพทย์มากขึ้นครับ ผมว่าประเด็นสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเข้าใจและความรู้ ก็ควรจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับปัญหาที่ผู้สูงอายุคนนั้นมีอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถจะหาความรู้ได้เองนะครับในเดี๋ยวนี้เราสามารถจะหาออนไลน์ได้เยอะแยะเลยนะครับมีเครื่องมือมากมายนะครับหรือจริงๆแล้วที่ดีที่สุดนะครับก็คือคุยกับคุณหมอคนที่รักษาผู้สูงอายุที่เป็นปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยก็ต้องการการดูแลที่ใกล้ชิดมากกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยผู้ดูแลจะต้องเตรียมใจนิดหนึ่งครับว่าตัวเองจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะก็คือจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราใส่ใจเรารับฟังถามไถ่ความเป็นไปว่าเป็นยังไงบ้างให้ความช่วยเหลือกับผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยในประเด็นต่างๆที่เขาต้องการคนไข้บางคนเนี่ยนะครับการเข้าไปช่วยเยอะช่วยทุกอย่างเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะเขารู้สึกว่าเอ๊ะเขา กลายเป็นคนไม่มีความสามารถกลายเป็นคนไม่มีคุณค่า หลายๆคนเนี่ยอยากทำอะไรด้วยตัวเองนะครับเราจะพยายามให้ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยทำเท่าที่เขาจะทำได้แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือเรื่องช่วยดูเรื่องของการกินยาถ้าไปพบจิตแพทย์บางทีก็จะมียาให้กินนะครับแค่ช่วยดูว่ากินยาครบไหมลืมมั่งไหมนะครับอาจจะไปแอบส่องดูว่าเอ๊ะยาเหลือเยอะแค่ไหนนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องช่วยจัดยาให้ดูในเรื่องของการใช้ชีวิตการเข้าสังคมการกินอาหารการนอนเป็นยังไงนะครับพาไปหาหมอตามเวลาที่นัดนะครับแล้วเรื่องที่สำคัญมากถ้าเผื่อว่าเรารู้ว่าธรรมชาติของปัญหาคนไข้เป็นอะไรอาจจะจำเป็นจะต้องมีการวางแผนระยะยาวเมื่อก่อนเคยนอนชั้นสองจะต้องเปลี่ยนห้องนอนมานอนชั้นล่างหรือเปล่าเพราะลดความเสี่ยงในการหกล้มนะครับในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีรักษายาวๆเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายรวมถึงบางครั้งเราไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุคนนั้นมีปัญหาพฤติกรรมเยอะเราอาจจะทนไม่ได้อาจจะต้องคิดถึงทางเลือกเช่นในสถานบริบาลนะครับที่มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องต่างๆเนี่ยช่วยดูแลเพื่อฟื้นฟูคนไข้บางคนก็ถูก คนสูงอายุบางคนเนี่ยถูกเอาไปฝากไว้ในสถานบริบาลหรือว่าใน nursing home นะครับชั่วคราว ในช่วงที่มีปัญหามากๆพอดีขึ้นก็ไปรับออกรับกลับมาอยู่ที่บ้านก็จะทำให้ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยได้รับการดูแลอย่างถูกต้องเหมาะสมและได้รับการกระตุ้นฟื้นฟูที่เหมาะสม ผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพจิตก็จำเป็นจะต้องมีผู้ดูแลผู้ดูแลก็จำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจให้ความช่วยเหลือส่งเสริมให้ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยสามารถจะมีความสุขมีโอกาสที่จะเข้าสังคมนะครับมีโอกาสจะมีความสุขในชีวิตนะครับอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างทั้งตัวคนไข้เองทั้งตัวผู้ดูแลแล้วที่สำคัญถ้าเผื่อว่าปัญหานั้นมันรุนแรงนะครับก็จำเป็นต้องพาไปพบผู้เชี่ยวชาญหรือว่าจิตแพทย์ครับ
ติดตาม ฮาวทู สมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ ไลน์ at healthybrain mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ